อ่ะอะไรทุกคนครับวันนี้ก็อยู่กันใน map ของ AU:R นะ ในวันนี้ผมก็จะมารีวิวเป็นตัว Jin Mori ครับ ตัวนี้เนี่ยเราสามารถซื้อได้โดยการใช้เงินซื้อนะครับ โดยที่ว่าโค้ดเนี่ยมันซื้อได้เลยนะ ก็คือตอนนี้มีสองโค้ดนะ เดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น skin ที่ผมมีอยู่นะตอนนี้นะ ก็คือ common สองอัน แล้วก็ unique หนึ่งอันนะครับ อันนี้ อันนี้ก็จะเป็น unique แล้วก็อันนี้เป็น skin ดั้งเดิมของมันนะ อันนี้นะครับ default เนี่ยก็จะเป็น skin อันนี้ อ่ะเดี๋ยวเราใช้ skill เอ้ยใช้ skin อันนี้แล้วกันเนาะ จะได้คุ้นตาด้วยนะครับ skill แรกเนี่ย มันจะเป็นการที่ว่าเป็นการต่อ combo เนาะ แบบนี้นะครับ เป็นการเตะสองที แล้วมันทำให้เรา combo ต่อได้นะครับ ส่วน skill ที่สองเนี่ย ก็เป็นจะเป็นการเอ่อ เป็นการเคาน์เตอร์แล้วก็ guard break ด้วยนะ อันนี้ แต่ว่าระยะของมันเนี่ยจะค่อนข้างแป๊บเดียวนะครับ ประมาณ ศูนย์จุดห้า วิ อ๋อ อ่ะ เห็นไหมแป๊บเดียว เอาไหมเอาไหม แบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นการต่อ combo เนาะ แต่ว่าเราเดี๋ยวค่อยพูดเรื่อง combo skill สามเนี่ยก็จะเป็นการจับลอยทุ่มนะครับ แบบนี้ แล้วก็ต่อ combo ได้เลยนะ มันมีเวลาต่อ combo อยู่นะครับ แล้ว skill สาม skill สี่เนี่ยจะเป็นการ เอ่อ กระโดดพุ่งไปข้างหน้านะครับ โดยที่ว่าเราจะสามารถ shift lock นะ และเล็งได้นะครับว่าจะไปทางไหน แบบนี้นะครับ skill นี้เนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นใช้ในการเข้าแล้วก็หนีนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ศัตรูเนี่ยกระเด็นออกด้วยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวอีกรอบนึงแบบนี้นะครับ มันจะกระเด็น ซึ่งมัน combo ต่อยากเนาะ ส่วนโหมดเนี่ยก็ใช้โดยการกดปุ่ม G นะครับ ก็จะเป็นการเรียกกระบองออกมาเนาะ แบบนี้ แต่ว่าเพลงเพลงเออโอเค ไอ skill ของโหมดเนี่ยมันจะ guard break ทุก skill เลยครับ skill แรกเนี่ยจะเป็นการเรียกสายฟ้าออกมาเนาะตามเมาส์ที่เราเล็งนะครับ แบบนี้ ก็จะ guard break นะครับ ส่วน skill ที่สองเนี่ย เป็นการควงกระบองครับ แบบนี้ ก็ guard break เหมือนกันเนาะโอเค ส่วนลอง skill สองอีกรอบนึงก็จะเป็นแบบนี้นะครับ knockback skill สามเนี่ยจะเป็นการเสกร่างโคลนออกมาสองร่างนะครับ พุ่งเข้าไประเบิด แรงมากเลยนะ นี่ครับสายฟ้าสี่สิบเลยนะ อันนี้ ส่วน skill ที่สี่เนี่ยจะเป็นการใช้ combo skill นะครับ อันนี้ ก็จะเป็น cutscene แบบนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวเราลองโหมดอีกรอบนึง ไอ้ skill ของตัว Jin Mori โหมดเนี่ยมันจะ cooldown ค่อนข้างไวนะครับ เราสามารถใช้ skill สี่เนี่ยได้ประมาณ สองถึงสาม รอบเลยนะ ถ้าเกิดว่าเราไม่พลาดเลยนะครับ สำหรับ Jin Mori เนาะ มันจะกลายเบรกทุก skill เลยนะสำหรับตัว Jin Mori <coughs> ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยเรามาดู combo เบื้องต้นกันเนาะ